การอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนต้องปาราชิก คือขาดจากความเป็นพระสงฆ์ ต้องให้ลาสิกขาไป ถูกต้องหรือไม่ครับ
ถูกต้องหรือดีอยู่ไปก็ไม่ก็ถือว่าไม่เป็นพระนะถึงแม้ว่าตนถ้าไม่ได้บอกใครหรือว่าถ้ายังปฏิเสธ คือในกระบวนการสงฆ์เขาก็ต้องมีการพิสูจน์ด้วยไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะให้เขาลาสิกขาไปเลย ถ้าเขายืนยันว่าเขาไม่ผิดก็ต้องฟังทั้งสองฝ่าย ก็เหมือนขึ้นศาลนะศาลของสงฆ์ ก็ต้องไปให้พระเถระผู้ใหญ่ท่านเป็นผู้พิจารณาว่าอยู่ในข่ายปาราชิกหรือไม่ บางทีพูดด้วยเจตนาบริสุทธิ์เนี่ย แต่บางคนไม่เชื่อก็ไปหาว่าอุตริขึ้นมา
ครับ
แล้วบางทีเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องภายในของจิตเนี่ยใครจะไปพิสูจน์ได้ว่าพูดจริงหรือไม่จริง อย่างคุณหมอบอกผมเป็นโสดาบันแล้วเนี่ย ใครจะไปพิสูจน์ จึงเป็นเรื่องอันตรายถึงสำหรับพระไม่ควรพูดเรื่องราวเหล่านี้ เพราะว่ามันมันเสี่ยงต่อการถูกเขากล่าวหาว่าเป็นการอวดอุตริได้ เดี๋ยวมักจะไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องตัวเองดีกว่า พูดพูดไปในหลักธรรมไปแบบกลางๆดีกว่า
ครับ
ปลอดภัยกว่าแต่ถ้าพูดว่าผมเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยคนเขาฟังแล้วอาจจะหมั่นไส้กัน <laughs> ไม่ได้จะหาแสงหรือเปล่าพวกหิวแสงหรือเปล่า เดี๋ยวกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา
ครับ เดี๋ยวนี้คนพูดกันเยอะเลยนะครับ อาจารย์
อืม
ได้ยินคนโน้นคนนี้พูดกันเยอะครับ